ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานในหน้าที่ ให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวกมลลักษณ์ จันท์หลวง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี เกิดวันที่ 1 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2525 ปัจจุบันอายุ 40 ปี ข้าพเจ้าเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านทุ่งน้ำแพร่ป่าบง ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบุญเรืองวิทยาคม ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย โปรแกรมวิชาเอกฟิสิกส์ และระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยพะเยา สาขาการบริหารการศึกษา บรรจุรับราชการ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2556 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านจะคือ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2559 ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านน้ำลัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 วันที่ 29 กันยายน 2563 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสามัคคีพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 วันที่ 23 ธันวาคม 2564 จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 รวมอายุราชการ 10 ปี ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 4 ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง จัดการเรียนการสอนสองระดับคือ ก่อนประถมศึกษาและประถมศึกษา มีเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านคือ หมู่ที่ 4 บ้านสันทรายปู่ยี่ หมู่ที่ 7 บ้านสันป่าสัก และหมู่ที่ 8 บ้านนาปง ผู้ปกครองและนักเรียนเป็นชนชาติพันธุ์ไทยล้านนา ไทยใหญ่ และชนเผ่าอาข่า ปัจจุบันโรงเรียนมีบุคลากรจำนวน 19 คน ประกอบด้วยฝ่ายบริหารสถานศึกษาจำนวน 2 คน ข้าราชการครูจำนวน 16 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน และนักเรียนทั้งสิ้น 345 คน ข้าพเจ้าขอรายงานผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ประกอบด้วย 5 ตอนดังนี้ ตอนที่ 1 การมีวินัย ตอนที่ 2 การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ประกอบด้วย 2 ส่วน ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการไพรศรีสุริยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้บริหารสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาลำดับที่ 1 ด้านงานบริหารวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการเรียนรู้และการนิเทศการศึกษา ด้านงานบริหารงบประมาณ ดำเนินการจัดทำและเสนอของงบประมาณ การบริหารการเงินและบัญชี การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ การติดตามตรวจสอบการใช้เงินในสถานศึกษา งานบริหารบุคคล ดำเนินการวางแผนอัตรากำลัง การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ การบริหารงานทั่วไป พัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศและการศึกษา และปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ผลการปฏิบัติงานด้านที่ 1 ตอนที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียมประเพณี รักษาและส่งเสริมวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ ตรงต่อเวลา และปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ต่อส่วนรวม มีน้ำใจ เสียสละ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบความสำเร็จ จนได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน หรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่นำเสนอผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ภายใต้โครงการพัฒนาครู พัฒนาโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง นำผลงานของนักเรียนเผยแพร่สู่สาธารณชน โรงแรมลักษวรรณรีสอร์ท และข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการที่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมทางวิชาชีพ นอกจากนี้ ข้าพเจ้าได้ร่วมรายงานผลการปฏิบัติงาน ให้ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รับทราบ และส่งผลทำให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ โดยการส่งบุตรหลาน และสนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาสืบไป ด้านที่ 1 ตอนที่ 2 การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานด้านต่างๆ จนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ และมีผลงานปรากฏชัดเจน ปฏิบัติหน้าที่ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยกย่องชมเชย และมีส่วนร่วมในการเสริมสร้างพัฒนาผู้อื่น ปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมตามระบอบประชาธิปไตย นอกจากนั้นยังส่งเสริมสนับสนุนและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่ง จนได้รับการยกย่องชมเชยด้านการทำงานต่างๆ อาทิเช่น ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ดำเนินการเตรียมกิจกรรมรดน้ำดำหัว ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่สืบทอดกันมา ทั้งของหน่วยงานสมาคม ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ข้าราชการนอกประจำการของอำเภอแม่สาย และกิจกรรมในสถานศึกษา อีกทั้งได้รับมอบหมายในการเตรียมงานถวายผ้าป่า ในงานวันครู ส่งผลทำให้งานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ได้รับคำชมจากผู้ร่วมงาน อีกทั้ง ข้าพเจ้ายังส่งเสริมสนับสนุนให้เพื่อนร่วมงาน และนักเรียน ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมทางศาสนา ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีมารยาท มีความนอบน้อม ปฏิบัติตามระเบียบของสถานศึกษา อีกทั้งยังส่งเสริมและร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนและชุมชน ด้านที่ 1 ตอนที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประพฤติตนที่แสดงเป็นผู้ละเว้นอบายมุขต่างๆ อีกทั้งข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนและร่วมกิจกรรมของวิชาชีพทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ จนประสบผลสำเร็จ และเป็นแบบอย่างให้แก่เพื่อนร่วมงาน อีกทั้งได้รับมอบหมายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะทำงานด้านวิชาการของสถานศึกษา เป็นผู้นำในการเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน และสังคม ส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี มีผลการปฏิบัติงานที่สามารถเผยแพร่สู่ชุมชน ผ่านสื่อออนไลน์ และอีกทั้งได้รับการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ จากหน่วยงานภายนอกที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนสืบต่อไป ด้านที่ 1 ตอนที่ 4 ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นผู้นำทางวิชาการ ปฏิบัติหน้าที่ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ ในการปฏิบัติหน้าที่ ปกป้องรักษาชื่อเสียงแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ ส่งผลทำให้ในการปฏิบัติหน้าที่ ผู้นำด้านวิชาการ ผู้นำในการเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม จนมีผลงานเป็นที่ปรากฏ และได้รับการยกย่องชมเชย อาทิเช่น นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีศรีแม่สาย ในงานประจำปีของดีแม่สาย และงานกาชาด ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งนักเรียนเป็นผู้มีจิตอาสา มีความเสียสละ ช่วยเหลือสังคม และสร้างคุณประโยชน์แก่อำเภอแม่สาย นอกจากนี้ ชุมชนยอมรับและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา การส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับการดำรงชีวิต ให้การสนับสนุนงบประมาณและรางวัล ในการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้เรียนในทุกๆกิจกรรม ด้านที่ 1 ตอนที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ เพื่อให้เกิดผลดีต่องานในหน้าที่ และได้รับการยกย่องเอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ ให้การช่วยเหลือและร่วมมือแก่ส่วนรวมอย่างทุ่มเทและเสียสละ จนสำเร็จและเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม อาทิเช่น ข้าพเจ้าอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกๆวันศุกร์ สอนเสริมเพิ่มเติมให้กับนักเรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ นอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่นิเทศติดตามการสอน การปฏิบัติงานส่งเสริม สนับสนุนความสามารถด้านต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับ ร่วมเป็นคณะทำงานของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอแม่สาย คณะทำงานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม คณะกรรมการด้านการจัดการศึกษาขององค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผา และเป็นคณะทำงานคณะสงฆ์ตำบลโป่งผา อีกทั้งยังได้รับการคัดเลือก โรงเรียนที่ใช้หนังสือนิทานในท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมด้านการอ่านออกเขียนได้ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ร่วมกับคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย จากการเข้าร่วมหน่วยงานต่างๆ ดังกล่าว แสดงถึงผลงานด้านความรับผิดชอบในวิชาชีพ เป็นผลงานที่ปรากฏ และได้รับการยกย่องชมเชยอย่างเห็นชัดเจน ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้าเป็นผู้นำด้านการวางแผน การพัฒนาการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพ จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพ มีหลักการพัฒนาครูและนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ แหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน การทดสอบ และการประเมินผลการเรียนรู้ มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน 1. Q-Goal การกำหนดเป้าหมายของโรงเรียน ซึ่งเป็นเป้าหมายที่พัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น ตามศักยภาพของนักเรียน 2. Q-Info การนำข้อมูลสารสนเทศจากโปรแกรม Q-Info ไปใช้ประโยชน์ด้านการบริหารจัดการโรงเรียน เป็นฐานข้อมูลพื้นฐาน เช็คการเข้าเรียน และในการช่วยเหลือติดตามนักเรียน ดูข้อมูลโภชนาการ ข้อมูลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน พิจารณาทุนการศึกษา และเป็นฐานข้อมูลในการจัดสรรงบประมาณในปีการศึกษาต่อไป ด้านงานทะเบียนและวัดผล บันทึกโครงสร้างรายวิชา มาตรฐานตัวชี้วัด และคะแนน ประกอบการแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ และวิจัยในชั้นเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน เช่น การแก้ปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยง การจัดการเรียนรู้ตามศักยภาพของเด็ก 3. Q Classroom ครูจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการ OECD โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ประเมินผู้เรียน 2. สร้างแรงบันดาลใจ 3. วางแผนบูรณาการ 4. เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ 5. การประเมินตนเอง 6. ชวนคิดต่อยอด โดยได้สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในด้านความรับผิดชอบ ประกอบด้วยความมีวินัย และความพอเพียง ทุกกิจกรรมการเรียนรู้ในแต่ละระดับชั้น 4. QPLC ดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำเสนอแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สอดแทรกคุณธรรมในด้านความรับผิดชอบ ประกอบด้วยความมีวินัย และความพอเพียง สอนตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิพากษ์แผนการสอนจากการเข้าสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน แก้ไข ปรับปรุง เพื่อให้มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ 5. Q Network สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ได้แก่ 1. เครือข่ายระหว่างโรงเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในโครงการพัฒนาครูและโรงเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. เครือข่ายภายในโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหารโรงเรียน ครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน 6. Q Coach พัฒนาระบบ มีการจัดระบบบริหารจัดการสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะมีทีมโค้ช ทีมสนับสนุน โดยหัวใจสำคัญของการพัฒนาเป็นทีม เพื่อให้ผลลัพธ์เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนอย่างแท้จริง TSQP หัวใจสำคัญคือการพัฒนาเป็นทีม โครงการ TSQP Teacher School Quality Program เป็นการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ หรือ Whole School Approach ที่เป็นการพัฒนาตัวเอง พัฒนาเครือข่าย 7. Safe School การจัดสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และการมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพัฒนาตามศักยภาพ ตามโรงเรียนมาตรฐานปลอดภัย Safe School และ 8. Risk Management การบริหารความเสี่ยง จะเห็นได้ว่าการบริหารงานแบบ SSR Model เป็นนวัตกรรมที่สร้างออกมา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติตน และปฏิบัติหน้าที่ ดังที่ว่า S Standard มาตรฐานของสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาที่กำหนด ทั้งด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการบริหารจัดการ และด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning S Sufficiency ความพอเพียง องค์กรให้ความสำคัญในการปฏิบัติงาน ตระหนักถึงความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ในส่วนของงบประมาณ และวัสดุสิ่งของ R Responsibility ความรับผิดชอบ ผู้บริหาร ครู นักเรียน แสดงออกโดยมีความสนใจเอาใจใส่ตั้งใจจริง ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งได้รับมอบหมายด้วยความภาคเพียร พยายาม อดทนต่ออุปสรรคใด ๆ ที่ขัดข้อง มีการวางแผนงานอย่างละเอียดรอบคอบ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีความซื่อสัตย์ เคารพต่อระเบียบกฎเกณฑ์ และมีวินัยในตนเอง ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับผู้บริหาร ผู้ร่วมวิชาชีพ และผู้รับบริการ ได้อย่างเต็มใจ และเป็นไปตามเป้าหมายขององค์กรเป็นหลัก ซึ่งหลักนวัตกรรมที่สร้างขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจความหมาย และเข้าใจแนวทางการดำเนินงานตามระบบ จึงทำให้ผู้บริหารเชื่อว่า คณะครูโรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคีทุกท่าน มีความรู้ความสามารถในงานที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถ ให้แสดงออกไปในทางที่ดี และทำได้ตามศักยภาพของแต่ละคน หากเปิดโอกาสและเวทีให้ได้แสดงความสามารถ นอกจากนี้ แนวทางการพัฒนาสถานศึกษาตามวิสัยทัศน์ ที่สถานศึกษาต้องการเห็นภาพความสำเร็จ สู่โรงเรียน ครู ผู้บริหาร นักเรียน และชุมชน ให้เป็นไปตามเป้าหมาย และภาพแห่งความสำเร็จที่ว่า โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ดำรงวิถีพุทธ มีทักษะด้านเทคโนโลยีและกีฬา สืบสานศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น รักสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการร่วมการวางแผนกับคณะกรรมการสถานศึกษา หัวหน้างานในฝ่ายวิชาการ คณะครูทุกท่าน ประชุมชี้แจง เพื่อสร้างความตระหนัก และให้เห็นความสำคัญในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น ผู้บริหารดำเนินการนิเทศติดตาม ด้านการจัดการเรียนการสอน เป็นกระบวนการนิเทศแบบพาคิด พาทำ ร่วมพัฒนาในชั้นเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน และใช้หลักที่ว่า การบริหารจัดการคืนครูสู่ห้องเรียน ส่งผลทำให้ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่น ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียน ชุมชนให้การสนับสนุนและเห็นความสำคัญ ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ครูมีความเอาใจใส่ ปฏิบัติหน้าที่อย่างมีคุณภาพ ผู้บริหารเป็นผู้นำด้านการดำเนินงาน แผนงานงบประมาณ ร่วมกันจัดทำแผนการบริหารงานงบประมาณ ดำเนินการตามแผนการบริหารงานงบประมาณ และมีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษา ในการดำเนินการตามระเบียบพัสดุ และการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษา ร่วมกับทุกภาคส่วน จัดทำแนวทาง แผน ในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินการตามแนวทาง นอกจากนี้ สถานศึกษายังดำเนินการประชุมวางแผนโครงการ จัดทำแผนโครงการ หรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน ดำเนินการตามแผนโครงการ ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา และการส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนการใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ใช้นวัตกรรมการบริหารงานแบบ SSR Model เป็นนวัตกรรมที่สร้างออกมา เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแนวทางการปฏิบัติตน และปฏิบัติหน้าที่ ส่งผลทำให้ อาทิเช่น การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน การใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning บูรณาการทุกระดับชั้น ซึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา การดำเนินการจัดกิจกรรมในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยใช้แหล่งเรียนรู้หลักคือ ร่มสักขุมทรัพย์แห่งการเรียนรู้ ระดับชั้นอนุบาลศึกษา ตัวฉัน ต้นสักทอง มีอะไรบ้าง ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 ต้นไม้หรรษา ระดับชั้นป.4 ดินปลูกของพี่สู่การปลูกพืชของน้อง ระดับชั้นป.5 ดินปลูกจากใบสัก ระดับชั้นป.6 เสวียนเก็บใบสัก เสวียนรักโลก นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ใช้ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ QInfo มาใช้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้อยโอกาส และนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ เป็นฐานข้อมูลการเช็คเวลาเรียน ในการช่วยเหลือติดตามนักเรียน ข้อมูลด้านโภชนาการ ข้อมูลคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การพิจารณาทุนการศึกษา และเป็นฐานข้อมูลในการจัดสรรงบประมาณในปีการศึกษาต่อไป รวมถึงข้อมูลการนำเสนอขอรับทุนการศึกษา ทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนพิเศษ โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมพิจารณา นอกจากการใช้ระบบฐานข้อมูลสารสนเทศ QInfo มาดำเนินการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนแล้ว โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ได้ตระหนักถึงปัจจัยสำคัญ ที่มีผลต่อประสิทธิภาพของการดำเนินงาน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือ 1. ผู้บริหารได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงาน หรือร่วมกิจกรรมตามความเหมาะสมอย่างสม่ำเสมอ 2. ครูทุกคนมีทัศนคติที่ดีต่อนักเรียน และมีความสุขที่จะพัฒนานักเรียนในทุกด้าน 3. คณะกรรมการหรือคณะทำงาน มีการประสานงานอย่างใกล้ชิด 4. ครูที่ปรึกษา เป็นบุคลากรหลักที่ได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย 5. การอบรมให้ความรู้และทักษะ รวมทั้งการเผยแพร่ข้อมูล ความรู้แก่ครูที่ปรึกษาหรือผู้เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่เอื้อประโยชน์ต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ จากการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งด้านที่ 1 ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ และด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่งผลให้ 1. ผู้เรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาการระดับภาคเหนือจำนวน 2 รายการ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีศรีแม่สาย และนักเรียนจำนวน 10 คน ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนของตำบลโป่งผา เข้าร่วมกิจกรรมโครงการพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงศาสนา ไหว้พระแปดพระธาตุประจำปีเกิดของอำเภอแม่สาย 2. ครูผู้สอนได้รับการคัดเลือก เป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายพัฒนาการศึกษาโป่งผาศรีเมืองชุม ในกิจกรรมวันครู คณะครูทุกท่านร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพ และคณะครูได้ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงงานสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์และพัฒนา ครูได้รับการสร้างขวัญกำลังใจ จากท่านผู้บริหารและเพื่อนครูร่วมกัน 3. ด้านสถานศึกษาและผู้บริหาร โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี 1. ผ่านมาตรฐานสถานประกอบการ สถานศึกษาปลอดภัยป้องกันโรคโควิด-19 โรงเรียนบ้านสันทรายราษฎร์สามัคคี ประเภทสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2565 3. รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับรางวัลดีเด่น ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง 4. สถานศึกษามีช่องทางในการเผยแพร่ ผลการปฏิบัติงานสู่สาธารณชนอย่างถูกต้องและทันสมัย 5. ปีการศึกษาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข และได้ทำโครงการครูเพื่อศิษย์ปลอดอบายมุขรับมือโควิด-19 6. สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 เป็นโรงเรียนเครือข่ายที่เข้าร่วมการใช้งานระบบข้อมูลสารสนเทศ QInfo จำนวน 3 โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านกลาง โรงเรียนบ้านขี้เหล็กดอยดินแดง และโรงเรียนบ้านใหม่สันติ 4. ด้านชุมชน ผู้ปกครอง ชุมชนร่วมกิจกรรมสถานศึกษา ทั้งด้านศาสนา ด้านการพัฒนา และการระดมทรัพยากร การบริหารจัดการ สร้างความเชื่อมั่น และมั่นใจในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษา ณ สถานศึกษาแห่งนี้สืบไป ข้าพเจ้าขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตัวชี้วัด ด้านที่ 1 ด้านที่ 2 เพื่อให้มีวิทยฐานะ และเลื่อนวิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา ขอบคุณค่ะ